ผู้อำนวยการกองตรวจการประมงลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อรับฟังแนวทางการอนุรักษ์สัตว์น้ำคืนถิ่น โดยเฉพาะปลาดุกลำพันพรุควนเคร็ง ติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะ ที่ศูนย์เครือข่ายอนุรักษ์ปลาดุกลำพันคืนถิ่นพรุควนเคร็ง และเฝ้าระวังการทำประมงผิดกฎหมายหมู่ที่ ห้า ตำบลเนินธรรมัง อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนายประจวบเจียงยี่ ผู้อำนวยการกองตรวจการประมง กรมประมง พร้อมคณะ ลงพื้นที่เพื่อติดตามรับฟังแนวทางการขับเคลื่อนกลุ่มองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น รอบพรุควนเคร็ง ในด้านการอนุรักษ์สัตว์น้ำคืนถิ่น โดยเฉพาะปลาดุกลำพันพรุควนเคร็ง ซึ่งกรมประมงได้ให้การสนับสนุนงบประมาณชุมชนละ หนึ่งแสน บาท จำนวนชุมชน เจ็ด ชุมชน เพื่อดำเนินโครงการโดยในครั้งนี้มีตัวแทนจากองค์กรประมงชุมชนท้องถิ่นทั้ง เจ็ด ชุมชน เข้าร่วมประชุม เพื่อนำเสนอกิจกรรมที่จะดำเนินการขับเคลื่อน ภายใต้งบประมาณดังกล่าว ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน รอบพรุควนเคร็ง ในพื้นที่จังหวัดสงขลา พัทลุงและนครศรีธรรมราชโดยตัวแทนองค์กรชุมชนแต่ละชุมชน ได้ร่วมกันนำเสนอแนวทางในการดำเนินการในชุมชนของตนเอง และมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการดำเนินกิจกรรมของแต่ละพื้นที่ เพื่อให้โครงการด้านการอนุรักษ์สัตว์น้ำคืนถิ่น คืนปลาดุกลำพันให้พรุควนเคร็ง ประสบความสำเร็จดังวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด